พบสิทธิพิเศษมากมายที่แอป Blue Plus โหลดเลย
ก็เป็นสองทีมที่ถูกคาดการณ์ก่อนเปิดฤดูกาล ถูกสบประมาทเล็กน้อยนะครับ
ครับสี่สามสามครับผู้รักษาประตูวรุษเมฆมุสิกแผงหลังจากซ้ายไปขวาครับชานนท์ธรรมาฮวางฮยอนซูเวลลิงตันแผงหลังจากซ้ายไปขวาจตุรพัฒน์สัตธรรมกฤษดานนทรัตน์เจ้าฟอนโซและวสุ
ว้าว เกมเริ่มครับเป็นเจ้าถิ่นอยุธยาได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ เปิดบอลยาวลูกนี้ก็ไม่แม่นติดสาระสนธิสวัสดิ์ คืออาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าบอลตรงกลางเนี่ยสาระสนธิสวัสดิ์เนี่ยทำได้ดีเลย
ครับ
มาแล้วครับอยุธยาโดยเดโกซันโตสครับหนีจตุรพัฒน์ไปต่อเดโกซันโตส เดโกขยับโยกเข้ากรอบไปครับเปิดมาแล้วหน้าประตูเลยไปหมดมงสกัดลูกนี้ก็มงยากนะครับ
โอ้โหแล้วคนสกัดได้เป็นแบ็คขวา
กฤษดา เล่นกับจตุรพัฒน์สัตธรรมนะครับโดนบีบโดยเดโกซันโตส แก้ได้มาฉิกเมทีโดนตามโดยอัศดาวุฒิมาได้ครับอัศดาวุฒิพุ่งไปเอง อัศดาวุฒิช้างทองพาบอลเข้ากรอบอัศดาวุฒิไปจนสุดเหมือนกันครับตัดเข้ามาถึงตรงนี้โอ้ถลำไม่หมดแต่ถึงแถวสองซัดเลยครับไปตรงตัววิชยาครับโอ้โหจ่อๆเลยเหมือนกันครับ
จังหวะก่อนหน้านี้ครับที่อัศดาวุฒิช้างทองกฤษดานี่ไปอ่านพลาดแล้วนะครับ จักริดยิงไม่จับเลยครับแต่ว่ามันไม่ออกซ้ายออกขวาครับตรงตัววิชยะ
โอ้นี่กองหลังนี่คัดบอลได้เหมือนกองกลางตัวคลาสสิกเลยครับ อัศดาวุฒิ เวลลิงตัน ทำชิงสั้นๆแล้วจังหวะนี้ได้ได้แล้วโอ้ยฟาวจุดตรงนี้อันตรายมากครับ
แล้วเหลืองแรกออกแล้วครับมาเนโอออสเข้าอันตราย ตรงนั้นน่ะไม่มี สิ่งใดป้องกันด้วยครับ
โอ้นี่เหยียบ โอ้อันตรายนะครับลูกนี้
ครับ ยิงมากกว่านะครับห้าครั้งระยองสามครั้งแต่ว่าเพิ่งตรงกรอบแค่ครั้งเดียวอ้าวเอาล่ะครับ
อืมเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเนี่ยครับ คือจังหวะเอียดเนี่ยต้องดูสายตามานูเอลออสด้วยว่าจังหวะ
แต่จริงๆมันมันระยะที่มันห่างจากบอลเยอะ นี่แหละครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
มาเนวอสครับโดนใบแดงครับ ทีมเยือนระยองเหลือสิบคน
โอ้โหนี่ เซเรโอจูเนียร์เจ็บนะครับ มานูเอลออสโดนใบแดงเหลือสิบคนนะครับ
ดูกันอีกครั้งครับ
อัศดาวุฒิเลือกเปิดนะครับบอลโค้งตรงนี้ได้มองโอ้โหติดติดแล้วช็อกอีกทีครับวิชยาแก่นทองโอ้ไม่ได้ครับ
แต่ว่าระยะมันจ่อมากๆคนหม่งเนี่ยเป็นจักริดลาภตระกูลนะครับแล้วเดียโก้ซานโตสจะตามเข้าไปซ้ำวิชยะยังปฏิกิริยาไวมากครับ ซองแตกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังตามมาแก้ตัวชกทิ้งไปได้ คือ ระยะมันจ่อมากครับ ตรงนั้นมันทะลักออกมาแล้ว ออกมาต่อยได้ก่อนเดียโก้ซานโตสจะปรีมาถึง จักริดนี่วันนี้ได้หม่ง ระยะประมาณนี้สองครั้งแล้ว
แต่ถ้าบอลเข้าอาจจะต้องย้อนกลับไปดูนะครับในจังหวะนี้นะครับมีชนก็จริงแต่ว่า
ครับ
เอาครับมาลุ้นกันครับระยอง เอฟซี เหลียวไมโตเปิดด้วยขวาเสาแรกตรงนี้บอลตกพื้นแล้วมีฉลับโอ้โหปัดออกมาได้ครับ แล้วตามมาเก็บงานครับปรุษเมมุสิก
นี่คือโอกาสเกือบได้ประตูของระยองนะครับเช็ดมาแล้วเป็นจัสติเนียโน่ครับที่จะวิ่งมาเปลี่ยนทางโอ้โดนปลายมือ เนี่ยบอลเช็ดมาแล้ว
นิดเดียว
ปฏิกิริยายังไวครับวรุษ
กิจพรมวางซ้ายบอลโค้งเข้าไปนะครับได้มองมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากวางขยอนซูครับ
นี่แหละครับแนวรุกทำไม่ได้เซนเตอร์ฮาล์ฟเติมมาแล้วก็จัดให้เลยครับ วางฮยอนซูครับมงให้เจ้าถิ่นออกนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
อีมงไปมงกลับเลยนะครับแต่บ้านของระยองก็ไปมงทำประตูได้ด้วยครับ
ใช่เซนเตอร์ฮาล์ฟชาวเกาหลีใต้
โอ้โหเดี๋ยวสี่ประตูในซีซั่นนี้กลายว่า มงล้วนๆเลยครับเจ้าเวหาของแท้ครับ
ประตูที่สี่ของวางฮยอนซูครับ ให้กับอยุธยายูไนเต็ดในซีซั่นนี้แล้วเป็นประตูสำคัญจริงๆครับปลดล็อกให้ทีมที่ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นอยู่หลายนาทีครับแล้วเนี่ยแหละครับเป็นตัวสำรองจากกิจพรหมบุญสารที่ลงมาเพื่อจ็อบนี้ครับ ป้อนให้ ตัวผู้เล่นสูงๆในกรอบเขตโทษได้มงแล้ววางยอนซูเนี่ยพุ่งเข้ามาตรงนั้นน่ะ
บอลยาวของวรุษเมฆมุสิกและผู้สินวรินทร์สัสดีเป่าจบเกมนะครับอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะระยองไปหนึ่ง
ครับในสนามดูเดือดขนาดไหนจบเกมเราคือแฟนฟุตบอลไทยเหมือนกันนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้มา